ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ หนึ่งซามูเอลบทที่สิบแปด ผมให้หัวข้อว่ากฎทองของความสำเร็จ นะครับกฎทองของความสำเร็จ นะบทนี้ จะมีข้อคิดอะไรให้กับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญแล้วก็ทำตามทุกวันชีวิต ดีขึ้น ในทุกๆทาง นี่คือความจริงนะครับ อ่านยังไงก็แล้วแต่นะขอให้อ่านแล้วได้คิด มีความคิดเปลี่ยนใหม่มีความคิดที่ดีขึ้นมีความคิดที่เป็นไปอย่างที่พระเจ้าประสงค์แล้วความคิดนั้นจะขับเคลื่อนแล้วก็นำพาชีวิตของเราเมื่อเราให้ความคิดที่มาจากพระเจ้าขับเคลื่อนและนำพาชีวิตเราทำตามสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยกับเราชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะเราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เราจะอ่านวันละบทนะครับ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าไม่นานมันก็จบนะไม่นานก็จบทีละเล่มทีละเล่ม วันนี้พระธรรมที่เราจะอ่านด้วยกันหนึ่งซามูเอลบทที่สิบแปดเนี่ยเป็น เรื่องราวนะครับผมจะสรุปคร่าวๆให้กับพี่น้องนะครับก่อนที่เราจะอ่านเพราะว่าบางที ถ้อยคำ ศัพท์ที่เราอ่านเนี่ยนะครับเป็นการถอดมาจากภาษา ดั้งเดิมก็คือภาษาภาษาฮีบรูเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ เขาเรียกว่า ถ้าสรุปง่ายๆมันก็จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับนั่นคือว่า กษัตริย์ดาวิด ตอนนี้ก็ถูกเจิมตั้งแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นกษัตริย์ <laughs> เต็มตัว ประสบความสำเร็จในพระคำบทนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าดาวิดประสบความสำเร็จในทุกๆครั้งที่ออกรบ นะ แล้วก็เมื่อออกรบแล้วก็มีชัยชนะเนี่ยลูกของกษัตริย์ซาอูลซึ่งชื่อว่าโจนาธานเนี่ยก็ชื่นชอบมากเลยโอ้โหคนนี้สเปคเลย พอเป็นแบบนั้นก็โอ้ยทำพันธสัญญาเลยนะเราเป็นเพื่อนกันนะและเอาเสื้อเนี่ยนะเสื้อคลุมซึ่งซึ่งในทางธรรมเนียมก็คือเป็น เป็นเขาเรียกตำแหน่งหรืออำนาจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ให้กับดาวิดเลย แล้วก็ เมื่อดาวิดออกรบก็มีชัยชนะผู้คนก็โอ้ย ร้องเขาเรียกว่า ร้องเพลงเฉลิมฉลองไงนะแล้วก็ถ้อยคำของคนที่ เฉลิมฉลองก็บอกว่าโอ้ดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆนะซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆโอ้ยซาอูลก็ไม่พอใจเลยนะรู้สึกอิจฉา และทีนี้ก็ คิดในใจนะคิดว่าเดี๋ยวจะทำยังไงกับดาวิดดีทีนี้ดาวิดมันนะโด่งดังกว่าเรานะ ดาวิด มีคนยอมรับมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะนะทีนี้ก็ซาอูลก็ไอ้อย่างนี้เรามีลูกสาวเราเอาลูกสาว ให้ดาวิดแต่งงานด้วยดีกว่านะแล้วก็ให้มันไปออกรบเลยแทนที่เราจะฆ่ามันด้วยตัวของเราเองก็ให้มันไปออกรบแล้วก็ออกศึกแล้วก็ตายในสนามรบนะมันก็คิดอย่างนั้นนะแต่ดาวิดบอกว่าโอ้ผมเป็นชาวบ้านธรรมดาผมไม่เอาหรอกนะผมผมไม่กล้าที่จะมาเป็นลูกเขยของท่านหรอกเพราะว่าท่านเป็นกษัตริย์อะไรประมาณนี้นะแล้วทีนี้ พอไม่สำเร็จ มีมีลูกสาวอีกคนหนึ่งอ่าลูกสาวคนนี้เนี่ยชอบชอบดาวิดมากนะชอบดาวิดทีนี้พอชอบดาวิดก็เลย เอ่อให้มหาดเล็กเนี่ยเป็นแม่สื่อแม่ชักแล้วก็ทำให้สองคนเนี่ยนะรักกันนะทีนี้ดาวิดก็บอกโอ้ผมเป็นชาวบ้านผมไม่มีเงินมีทองที่จะจ่ายสินสอดอ๋อไม่เป็นไรไม่เอาอะไรสักอย่างหนึ่งนะขอให้คุณไปรบนะ แล้วก็ฆ่าคน แล้วก็ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าคุณไป กษัตริย์ซาอูลก็บอกดาวิดว่าอ้าวคุณไปฆ่าคนนะแล้วก็ตัดปลายองคชาตนะก็คืออวัยวะเพศมา เอาแค่นี้แหละนะขอให้เป็นแค่นี้เป็นสินสอดโอ้ดาวิดก็เรื่องแบบนี้เขาก็ชอบอยู่แล้วคือทำเพื่อชาติเนาะ อ่าเขาก็ไปแล้วก็ทีนี้ก็ฆ่าคนสองร้อยคนแล้วก็เอามา อ่าทีนี้ อ่า เรื่องราวต่างๆนะครับ ซึ่ง ต่อมาในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าดาวิดก็ พระเจ้าก็โปรดปรานพระเจ้าก็อวยพรเขาก็ทำอะไรก็สำเร็จนะซาอูลเองก็โอ้ไม่พอใจมากเฮ้ย อันนี้มันไปออกรบนึกว่ามันจะตายมันไม่ตายเว้ย อะไรเงี้ยนะทีนี้วิญญาณชั่วก็เข้าเข้าเข้าสิงเข้าเข้ามาครอบครองซาอูลนะซาอูลก็เสียสติไปอีกนะอ่ะเราจะมาอ่านกันนะครับทีนี้ ประเด็นความ ประเด็นหัวข้อที่ผมตั้งก็คือความสำเร็จนะของดาวิดเลยนะกฎทองความสำเร็จของดาวิดเป็นอะไรยังไงนะเอาเรามาอ่านกันเลยนะครับนะตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะครับ เมื่อดาวิด ทูลซาอูลเสร็จแล้วนะทูลซาอูล <laughs> ก็คือบอกซาอูลนะเอ่อไอ้ไอ้คนนี้มันเป็นเด็กหนุ่มมาจาก การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะทำไมมันไปฆ่าโคลีอัตได้ลูกใครเนี่ยนะทีนี้ก็ถามถามดาวิดดาวิดก็บอกว่าอ๋อเป็นลูกเจสซีเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาอะไรเงี้ยนะ เมื่อดาวิดทูลซาอูลเสร็จแล้วพระทัยของโยนาธานก็ผูกพันกับจิตใจของดาวิดและโยนาธานทรงรักดาวิดอย่างรักชีวิตของพระองค์นะโยนาธานก็คือลูกของซาอูลนะ และวันนั้นซาอูลก็ทรงกักตัวดาวิดไว้ ไม่ยอมให้กลับไปบ้านบิดาของเขาแล้วโยนาธานก็ทรงทำพันธสัญญากับดาวิดและพระองค์ขออภัยเพราะพระองค์ทรงรักเขาอย่างกับรักชีวิตของพระองค์โยนาธานก็ทรงถอดเสื้อคลุมที่พระองค์ทรงใส่พร้อมทั้งเครื่องอาวุธ แม้แต่ดาบคันธนูและเข็มขัดประทานแก่ดาวิด และดาวิดก็ออกไปทุกแห่งที่ซาอูลทรงใช้ไป เขาประสบความสำเร็จ ทุกแห่งก็ประสบความสำเร็จหมดเลย ดังนั้นซาอูลจึงทรงตั้งเขาให้อยู่เหนือพวกนักรบ สิ่งนี้เป็นที่ชอบในสายตาของประชาชนทั้งปวงและในสายตาของพวกข้าราชการของซาอูลด้วย เมื่อพวกเขากำลังกลับเข้ามาดาวิดก็กลับจากการฆ่าฟันการฆ่าคนฟริเซีย พวกผู้หญิงก็ออกมา จากเมืองทั้งหมดของอิสราเอล ร้องเพลงและเต้นรำต้อนรับพระราชาซาอูลด้วยรำมนา ด้วยเพลงร่าเริงและด้วยเครื่องดนตรี และพวกผู้หญิง ร้องรับเมื่อเต้นรำกันว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ ซาอูลกริ้วยิ่งนัก คำนี้ร้องคำที่ร้องนี้ไม่เป็นที่พอพระทัยพระองค์เลยพระองค์ตรัสว่า พวกเขายกย่องดาวิดว่าฆ่าคนเป็นหมื่นๆส่วนเรา เขาว่าฆ่าแต่เพียงเป็นพันๆนอกจากราชอาณาจักรแล้วดาวิดจะได้อะไรอีกเล่าอ่านี่เขาก็ กลัวแล้วเขาก็อิจฉาแล้วนะว่าดาวิดจะเข้ามาครอบครองราชบัลลังก์ ซาอูลก็ทรงจับตาดูดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป ในวัน ต่อมาวิญญาณชั่วจากพระเจ้าก็เข้าสิงซาอูล ซาอูลก็ทรงเพ้ออยู่ในวังของพระองค์ดาวิดก็กำลังดีดพิณอย่างที่เขาเคยดีดถวายทุกวันมาซาอูลทรงถือหอกอยู่ และซาอูลก็ทรงพุ่งหอก ด้วยทรงนึกว่าข้าจะปักดาวิดให้ติดกับผนังเสียแต่ดาวิดก็หนีไปได้ถึงสองครั้งพี่น้องครับ วิญญาณชั่ว ที่พูดถึงตรงนี้นะครับวิญญาณชั่วจากพระเจ้าเอ๊ะพระเจ้าเป็นมีวิญญาณชั่วด้วยเลยหลายคนอาจจะมีคำถามนะก็คือตรงนี้อธิบายว่าพระเจ้าทรงอยู่เหนือ ผู้ผิดวิสาวิญญาณชั่วนะครับพระเจ้าทรงสามารถที่จะอนุญาตหรือจะจัดการกับพวกนี้ได้นะตลอดนะครับ เนาะเมื่อวิญญาณชั่วเข้ามาซา ซาอูลก็ เสียสติไปเพ้อไปแล้วก็จะฆ่าจะฆ่าดาวิดนะ ข้อที่สิบสองซาอูลก็ทรงกลัวดาวิด โอ้ยนี่จะฆ่าเขาใน สองครั้งสองครั้งฆ่าไม่ได้นะเพราะว่าพระยาเวห์ทรงพระยาเวห์สถิตกับเขา แต่ได้ทรงละจากซาอูลแล้ว พระเยซูพระวิญญาณพระยาเวห์สถิตกับดาวิด ข้อที่สามดังนั้นซาอูลจึงรับสั่งให้ย้ายดาวิดไปจากพระองค์ตั้งเป็นผู้บังคับการกองพันและดาวิดออกไปรบและกลับมาต่อหน้าพวกทหารดาวิดประสบความสำเร็จในทุกทางอ่ะประสบความสำเร็จอีกแล้วเพราะพระยาเวห์สถิตกับเขาเหตุผลก็คือพระเจ้าทรงอยู่ด้วย ซาอูลทรงกลัวเมื่อทรงเห็นดาวิดประสบความสำเร็จมาก แต่คนอิสราเอลและคนยูดาห์ทั้งสิ้นรักดาวิดเพราะดาวิดออกไปและกลับมาต่อหน้าพวกเขาซาอูลจึงรับสั่งกับดาวิดว่านี่ บุตรสาวคนโตของเราชื่อเมราบเราจะมอบนางให้เป็นภรรยาของเจ้าขอแต่เจ้าเป็นคนกล้าหาญสำหรับเราและจงสู้ในสงคราม ของพระยาเวห์เพราะซาอูลทรงดำริว่าทรงดำริก็คือคิดคิดนะไม่พูดนะเนี่ยคิดในใจเลย ทรงดำริว่าอย่าให้มือของเราต่อสู้เขาเลยแต่ให้มือคนฟิลิสเตียต่อสู้เขา ให้คนฟิลิสเตียจัดการของมันเราไม่จัดการแล้วนะเราไม่เอาชีวิตของไอ้ดาวิดแล้วนะข้อที่สิบแปดดาวิดทูลซาอูลว่าในอิสราเอลข้าพระบาทคือใคร วงญาติของข้าพระบาท จากตระกูลบิดาของข้าพระบาทคือใคร ที่ข้าพระบาทจะเป็นราชบุตรเขยของพระราชาโอ้ตระกูลของผมก็ตามต้อยนะผมจะเป็นราชบุตรเขยของพระองค์ไม่ได้เองประมาณนี้ข้อที่สิบเก้าแต่เมื่อถึงเวลาที่จะทรงยกเมราบราชธิดาของซาอูลให้ดาวิดนางถูกยกให้เป็นภรรยาของ ดาอาดรีเอลชาวเมโหลานะก็ถึงเวลาก็ พอดาวิดไม่เอาก็ยกให้คนอื่นข้อที่ยี่สิบมีคารราชธิดา ของซาอูลนั้นรักดาวิดนะมีคารก็เป็นลูกสาวของซาอูลอีกคนหนึ่งโอ้รักดาวิดมากเลยเมื่อพวกเขาทูลซาอูลเรื่องนี้เป็นที่พอพระทัย พระองค์ ซาอูลทรงดำริคิดอีกแล้วทรงดำริว่า เราจะยกนางให้แก่เขาเพื่อนางจะเป็น กับดักเขาและมือของพวกฟิลิสเตียจะได้ต่อสู้เขาดังนั้นซาอูลจึงรับสั่งแก่ดาวิดครั้งที่สองว่าครั้งนี้เจ้าจะเป็นบุตรเขยของเราซาอูลทรงบัญชามหาดเล็กนะสั่งมหาดเล็กเลย ว่า จงพูดเป็นส่วนตัวกับดาวิดว่านี่แน่พระราชาพอพระทัยเจ้าและ บรรดามหาดเล็กของพระองค์ก็รักเจ้าทั้งนั้น จงเป็นบุตรเขยของพระราชาเถิด เมื่อพวกมหาดเล็กของซาอูลพูดถ้อยคำเหล่านี้ให้ดาวิดฟังดาวิดก็ถามว่าพวกท่านเห็นว่าที่จะเป็นบุตรเขยของพระราชานั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยอยู่หรือ ด้วยข้าพเจ้าเป็นแต่คนจนและไม่มีชื่อเสียงอะไรเลย และพวกมหาดเล็กของซาอูลจึงพูดว่านี่เป็นถ้อยคำของดาวิด อ่า ก็มหาดเล็กก็เอาคำนี้ไปบอกกับซาอูลนะ ซาอูลจึงรับสั่งว่าพวกเจ้าจงพูดดังนี้แก่ดาวิดพระราชาไม่พอพระทัยอะไรสำหรับสินสอดนะไม่ต้องมีสินสอดนะเป็นคนจนไม่เป็นไร นอกจากหนังปลายองคชาตของพวกฟิลิสเตียสักหนึ่งร้อยเพื่อจะทรงแก้แค้นพวกศัตรูของพระราชา ซาอูลก็บอกว่าอ่ะไปต่อสู้นะซาอูลก็ทรงดำริคิดแล้วว่าจะได้จะให้ดาวิดเนี่ยตายด้วยมือของพวกฟิลิสเตียและเมื่อพวกมหาดเล็กเล่าถ้อยคำเหล่านั้นให้ดาวิดฟังเรื่องนี้ก็เป็นที่พอใจของดาวิดที่จะเป็นบุตรเขยของพระราชาก่อนเวลาที่กำหนดไว้จะหมดไปดาวิดก็ลุกขึ้นไปพร้อมกับทหารฆ่าพวกฟิลิสเตีย เสียสองร้อยคนและดาวิดก็นำหนังปลายองคชาตของพวกนั้นมาถวายแก่พระราชาครบจำนวนเพื่อเขาจะเป็นบุตรเขยของพระราชาซาอูลจึงยกมีคาลพระราชธิดาของพระองค์ให้เป็นภรรยาของดาวิด ซาอูลทรงเห็นและทราบว่าพระยาเวห์สถิต กับดาวิดและมีคาลพระราชธิดาของซาอูลทรงรักเขาซาอูลทรงกลัวดาวิดมากยิ่งขึ้นดังนั้นซาอูลจึงทรงเป็นศัตรูของดาวิดตลอดเวลา บรรดาเจ้านายของพวกฟิลิสเตียก็ออกมาทำสงครามพวกเขาออกมากี่ครั้งก็ตามดาวิดก็ประสบความสำเร็จมากกว่าบรรดาข้าราชการทั้งสิ้นของซาอูลชื่อเสียงของเขาจึงโด่งดังมากนะครับ คำว่าประสบความสำเร็จมีอยู่หลายครั้งในพระธรรมตอนนี้ ดาวิดประสบความสำเร็จไม่ว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ดังนั้นผมเลยจะตั้งขึ้นว่ากฏทองของความสำเร็จในพระธรรมของพระเจ้าเราได้ บทเรียนเราได้ข้อคิดเยอะมากนะครับแต่ผมจะเอาบางเรื่องบางประการมาเล่ามาพูดหนุนจิตชูใจ นะตัวผมแล้วก็พี่น้องนะครับก็ผมเชื่อว่า เป็นสิ่งที่ จะเป็น นะ ข้อคิดแล้วก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยได้เรียนรู้ว่า คนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับนะประการแรกที่ผมเห็นในพระธรรมตอนนี้ก็คือ ดาวิดเนี่ยดำดำเนินชีวิต อยู่ในทางที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าอยู่เสมอ ตั้งแต่ที่ ถูกเจิมถูกตั้ง ให้เป็นกษัตริย์นะครับ เขาก็ถูกเลือกโดย พระเจ้าผู้ทรงทอดพระเนตรที่จิตใจไม่ใช่รูปร่างหน้าตาดาวิดก็จะตัวไม่ใหญ่โตเหมือนกับคนอื่นนะรูปร่างเล็กๆแล้วก็เป็นเด็กหนุ่มอายุน้อย แต่ว่าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรที่จิตใจประการแรกคนที่จะประสบความสำเร็จก็คือจิตใจที่เราต้องเป็นจิตใจที่สัตย์ซื่อเชื่อฟังเป็นจิตใจที่มาจากพระเจ้านะเป็นจิตใจที่ยอมจำนนเป็นจิตใจที่รับการฝึกรับการสร้างเป็นจิตใจที่ยอมเรียนรู้นะครับอันนี้คือเริ่มต้นเลยก็คือเชื่อฟังเมื่อการเชื่อฟังแบบนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือการทรงสถิตของพระเจ้าพระเจ้าอยู่ด้วยกับผู้ที่เชื่อฟังพระองค์พระเจ้าอยู่ด้วยกับคนที่ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ถ้าเกิดว่าพระเจ้าประสงค์ให้เรารักกันแต่ถ้าเกิดเราไม่รักกันพระเจ้าก็ไม่ได้สถิตอยู่กับเราแล้ว พระเจ้าประสงค์ให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ถ้าเราทำผิดทำบาปชีวิตของเราไม่มีบริสุทธิ์ไม่ไม่บริสุทธิ์ชีวิตของเรา ก็ไม่ได้เป็นที่สถิตของพระเจ้าแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นกฎทองของความสำเร็จเลยถ้าเราต้องการให้ชีวิตของเราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเราจะต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตที่จะต้องไม่ทำให้ ทำผิดทำบาปต่อพระเจ้า เมื่อเราไม่ทำผิดทำบาปพระเจ้าก็สถิตอยู่กับเราเราจะเห็นถึง ความแตกต่างระหว่างดาวิดแล้วก็ซาอูลนะซาอูลเนี่ยก็อิจฉาริษยา นะซาอูล เล่ห์เหลี่ยมซาอูลคิดแต่ ผลประโยชน์หรือชื่อเสียงของตัวเองนะซาอูลคิดแต่ สิ่งที่ตัวเองจะได้ นะแต่ดาวิดไม่ใช่อย่างนั้นฉะนั้นคนที่มี ความคิดที่ซื่อตรงต่อพระเจ้าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาพี่น้องครับคนที่จะประสบความสำเร็จก็จะต้องเป็นคนที่มีเพื่อนมีฝูงเนาะเป็นคนที่ อยู่กับใครใครก็ชอบอะนะ ดาวิดก็เป็นคนหนึ่งที่ ประชาชนก็ชอบนะโจนาธาน ลูกนะราชโอรสของกษัตริย์ซาอูลก็ชอบ นะ พี่น้องครับนี่คือเป็นกฎทองของความสำเร็จถ้าเกิดเราอยู่ที่ไหนนะเราจะต้อง ผมเชื่อว่าถ้าเราอยู่ในทางของพระเจ้าอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ แล้วก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำให้พระองค์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเราอยู่ที่ไหนใครก็ชอบเอเมนนะครับ ชีวิตของเราอยู่ที่ไหนใครๆเขาก็รัก นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะชีวิตของดาวิดเขารับผิดชอบ นะเขากล้าหาญเขาทำจริงเขา เชื่อแล้วก็นะเมื่อเขาออกรบกับโกลิอัทเขาก็บอกว่า ไม่ใช่เขาต่อสู้ด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเครื่องไม้เครื่องมือหรือด้วยกำลังมนุษย์แต่เขาต่อสู้โดยพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ ต่อสู้ไม่ใช่เขาเองนี่คือความถ่อมตัวความถ่อมใจแล้วก็ความเชื่อของเขาที่ทำให้เขาก้าวไปแต่ละก้าวเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของเพื่อนของประชาชนของผู้คน พี่น้องครับเราจะประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ที่ไหนก็ขัดแย้งกับคนนู้นขัดแย้งกับคนนั้นเราประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราสร้างแต่ศัตรู เราจะต้องสร้างมิตรเราจะต้องสร้างเพื่อนนะครับ นะ นะนกไม่มีขนนะบินไม่ได้นะคนไม่มีเพื่อนนะประสบความสำเร็จไม่ได้ เราจะต้องมีเพื่อนมีฝูงจะต้องมี connection ไปที่ไหนก็สร้าง connection ไปที่ไหนก็สร้างสะพาน หาดูนะพี่น้องครับเรามีมีเขาเรียกว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าให้กับเราเพื่อที่จะสร้างสะพานผูกมิตรกับคนนู้นคนนี้ นะสารพัดเลยไปทุกที่ทุกแห่งเราสามารถที่จะสร้างสะพานได้เพื่อที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นในชีวิตของดาวิดก็คือความถ่อมใจความถ่อมตัว ไม่ได้ยกตัวโอ้ผมก็เป็นชาวบ้านธรรมดานะผมจะไปยกตัวขึ้นมาเป็นลูกเขยของกษัตริย์ได้อย่างไรผมก็ไม่มีอะไรเลยเป็นคนยากจน เป็นคนที่ไม่มีทรัพย์สินเงินทองพี่น้องครับนี่คือความถ่อมใจ นี่คือ กฎของความสำเร็จ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอีกกฎหนึ่งที่ผมเชื่อว่าใครก็แล้วแต่ที่ถ่อมใจเนี่ยก็จะไปสู่ความสำเร็จแต่ สิ่งที่เป็นเบื้องต้นของความถ่อมใจก็คือการยอมรับว่าเป็นคนไม่รู้ผมเป็นคนไม่ฉลาดไม่ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนนะผมไม่รู้ครับบอกด้วยครับผมก็ ไม่มีความสามารถนะครับสอนผมด้วยครับนี่คือความถ่อมใจที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จนะถ้าเกิดว่าอ๋อรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องพูดพี่น้องครับนี่คือความเย่อหยิ่งนะเวลาเราอยู่ท่ามกลางผู้คนนะผู้คนฝึกเราคือความถ่อมใจก็คือการพร้อมที่จะเป็นผู้เรียนเสมอกับทุกคนคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์กว่าเราคนที่ด้อยประสบการณ์กับเราเป็นคนแบบไหนเราสามารถที่จะ ถ่อมตัวลงแล้วก็คุยกับคนเหล่านั้นเรียนรู้จากคนเหล่านั้นนะได้ทุกเรื่องเลยนะคนที่ประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของนักธุรกิจเขาบอกว่า บางทีคำพูดโง่ๆของบางคนก็ทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจว่าเราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จฉะนั้นการที่ถ่อมตัวแล้วก็ ยอมที่จะเป็นคนเรียนรู้ขอยอมที่จะให้ทุกคนเนี่ยเป็นครูของเราเนี่ยก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อันนี้คือบางเรื่องบางข้อบางประการที่ผมยกมาพี่น้องครับมีอีกหลายประการนะที่อยู่ที่นี่นะครับนะการทรงสถิตของพระเจ้าการทรงนำ การเป็นคนที่มีเพื่อนมีฝูงเป็นคนที่ถ่อมตัว ล้วนแล้วแต่เป็นกฎทองของ ความสำเร็จฉะนั้นขอให้ กฎทองนี้นะเป็นจริงท่ามกลางพวกเรานะมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับการดำเนินชีวิตของคุณเป็นการดำเนินชีวิตที่ พระเจ้าสถิตด้วยหรือไม่อย่างไร เป็นกฎทองสำคัญมากๆฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราในเวลานี้นะ เราถ่อมตัวกับพระเจ้าไหมเรายำเกรงพระเจ้าไหมเราเชื่อฟังพระองค์ไหม แล้วเมื่อเราเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าพี่น้องครับทุกคนคนรอบข้างเขาก็จะชื่นชื่นชอบชื่นชมชีวิตของเรา จะ เอ่อเป็นเพื่อนกับเราผูกพันกับเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ยเราก็มาคิดว่าเอ๊ะ ชีวิตของผมผมก็ต้องอ่านเสร็จแล้วผมก็ต้องมาคิดทบทวนชีวิตของผมอยู่เสมอว่าการดำเนินชีวิตของผมในเวลานี้เนี่ยมัน เป็นชีวิตที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยไหมมันมีความบาปมีอะไรที่ ซ่อนอยู่หรือเปล่าที่ผมปิดบังผมไม่เปิดเผย ไม่ได้สารภาพมีอยู่ไหมผมไปขัดเคืองกับคนนู้นคนนี้ไม่พอใจคนนั้นคนนี้ กับผู้รับใช้พระเจ้าหรือกับพี่น้องคริสเตียนหรือคนอื่นๆมีอยู่หรือเปล่าผมก็ต้องมาคิดใคร่ครวญตลอดเวลาเสมอนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องก็ รู้ว่าในเวลานี้เนี่ยนะการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไรนะครับ คำถามต่อมาก็คือจะดำเนินชีวิตให้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเสมอได้อย่างไร ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่เสมอไม่ต้องการให้ชีวิตของตัวเองเนี่ย ถูกพรากไปจาก การทรงสถิตของพระเจ้าไม่ให้ชีวิตของของเราเนี่ย ไม่ติดสนิทกับพระองค์ถูกไหมครับแต่หลายครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัวนะหรือหลายๆครั้งเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะตอนนี้ฉันก็บริสุทธิ์นะฉันก็ มีชีวิตที่ เป็นที่สถิตของพระเจ้านะพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ด้วยนะ แต่พรุ่งนี้เมื่อนี้เราไม่รู้ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไรและในเวลานั้นที่เราเจอสถานการณ์นั้นการกระทำของเราการตัดสินใจของเรา อาจจะทำให้ พระเจ้าไม่สถิตอยู่ด้วยก็ได้ เราก็ไม่รู้แล้วเราจะดำเนินชีวิตอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเสมอทุกเวลาทุกนาทีตลอดชีวิตของเราเนี่ยได้อย่างไรนี่คือคำถาม เราไม่สามารถที่จะพึ่งสติปัญญาความสามารถของเราเองได้เลยนอกจากพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์จะนำพาให้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่ากำลังทำอะไรอยู่แล้วสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยเป็นการทำที่พระเจ้าไม่อยู่ด้วยหรือเปล่า นะพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะนำเราแล้วก็ช่วยเราเอเมนนะครับ คำถามต่อมาจะหนุนใจคนรอบข้างให้ดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าเพื่อชีวิตประสบความสำเร็จได้อย่างไรผมเชื่อว่าทุกคนต้องการชีวิตที่ประสบความสำเร็จแต่ในเวลานี้เขาไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามีกฎทองบางประการที่เขาละเลยแล้วก็เขาไม่ได้คิดถึง แล้วเราจะบอกคนเหล่านั้นว่าให้เอากฎทองเหล่านี้นะมาประพฤติปฏิบัติเราไม่สามารถที่จะไป จัดการหรือไปควบคุมหรือไปสั่งคนนั้นคนนี้ได้นอกจากว่าชีวิตของเราที่จะดำเนินชีวิตตามกฎทองที่พระเจ้าเปิดเผยกับเรา เพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จเอเมนนะครับเมื่อเรามีกฎทองเหล่านี้อยู่ในชีวิตของเราและชีวิตของเราก็ เป็นเหมือนดาวิดที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จคนรอบข้างก็จะหันมามองชีวิตของเรานะเอ๊ะเมื่อก่อนคุณก็เป็นคนธรรมดาเป็นคนที่ไม่มีความสามารถอะไรมากมายแต่ตอนนี้ทำไมคน ประสบความสำเร็จทำอะไรก็บรรลุเป้าหมายทำอะไรก็เกิดผลเอ๊ะคุณทำยังไงเราก็บอกว่าพระเยซูอยู่ด้วยพระเจ้าช่วยเรา เพียงแค่นี้พี่น้องครับเราก็เป็นพยานแล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเยซูเมื่อเขาเปิดใจแล้วก็ต้อนรับพระเยซูเขาก็ได้มาอยู่ในกฎทองของพระเจ้ากฎทองของความสำเร็จเขาก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับลูกของพระองค์ทุกๆคนเอเมนนะครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ อะไรคือข้อคิดอะไรคือ การตอบสนองการด้วยการเชื่อฟังแล้วก็ทำตามอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้เรา ต้องการพระองค์ที่จะช่วยแล้วก็นำเราให้อยู่ในกฎทองของความสำเร็จตลอดชีวิตพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยเราด้วย เราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับ หากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไปให้กับเพื่อนในโซเชียลนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป